ครับก็สวัสดีตอนเช้านะครับทุกๆท่านนะก็วันนี้จะเป็นวันเปิดงานนะครับหลังจากที่เราหยุดไป2วันเป็นวันอังคารที่7มีนาคมพศ2566นั่นเองเมื่อวานหลังจากที่ไปนามาใช่ไหม ดวงอย่างดี ขากลับเราก็ขับรถเราก็ขับช้าๆนะขับช้าๆมันเขตชุมชนเนาะเราก็อยู่ฝั่งของเราแหละมอไซค์อ่ะคือเหมือนเขาไม่มองทางน่ะมันจะ <laughs> หันมาอีกทีมันเข้ามาเลนเราเฉียวกระจกไอ้ สุประโชคไฟเลี้ยวแตกไอ้ไฟเลี้ยว LED ข้างๆมันอ่ะ ก็หลายบาทอยู่นะกำลังให้เขาเช็คราคาอยู่ แล้วประกันมันก็ทำได้แค่ชั้น2บวกไงมันไม่มีคู่กรณีมันมีกล้องหน้ารถก็จริงแหละแต่ว่า ไฟมันสาดเข้ามากล้องมันก็ไม่เห็นพอไอ้กล้องด้านหลังที่เราไปดูใช่ไหม มันก็มีมอไซค์คันหนึ่งมาต่อท้ายเราไฟมันก็ส่องสาดใส่กล้องก็ไม่เห็นอีกอะ โชคดีจริงๆ3553 <laughs> ใครที่จะซื้อกล้องวงจรไอ้กล้องติดรถนะ อย่าว่าจะเอาของถูกเอาของที่มันดีให้ที่มันชัดไม่งั้นก็จะเป็นแบบนี้แหละ <laughs> อันนี้ตอนกลางวันมองได้ตอนคืนมองไม่ได้เลย <sighs> ดวงดีอะไรปานนั้น เดี๋ยวเราไปเช็คสต็อกกันก่อนดีกว่านะทุกคนเพราะว่า ช่วงเนี้ยมันจะเริ่มเข้ากลางเดือนแล้วว่ามีรถรุ่นไหนมาบ้างเพราะเมื่อวานเนี้ย เรามาดูมันมีรถมาลงด้วยเว้ย เห็น2คันนะครับสมุดรับประกันอยู่ที่เจ้าหน้าที่รปภ.นั่นเอง เฮ้ย มัน 5-6 พันเลยนะไอ้กระจกมองข้างมันนะ <laughs> ไม่ใช่ถูกๆนะ <laughs> รุ่นนี้ที่มาลงนะครับก็จะเป็นตัว 705,000 บาท 705,000 บาทมันจะเป็น Space Cab 1.9 เกรด LDA นะครับคันนี้ได้มาพร้อมล้อแม็ก17 16 นิ้วขอโทษที สำหรับใครที่ อยากได้แบบเดิมๆสวยแบบเดิมๆรุ่นนี้ก็เป็นรุ่นที่น่าใช้อีกรุ่นหนึ่งเนี่ย เมื่อวานเนี่ยไอ้ตรงเนี้ยของไอ้สุประโชคแตก มันสามารถเลือกเปลี่ยนหลอดตัวนี้ได้นะ 3,800 แต่ว่าถ้าเปลี่ยนทั้งชุด 5,000 กว่าบาทหรืออะไรนี่แหละ <laughs> เบิร์ดคำสีเบา <laughs> แล้วก็คันนี้มันก็จะเป็นเจ้าตัว LDA นะครับ LDA ตัวสีขาว 789,000 สีขาว 789,000 แต่ว่าถ้าสีบอลเงินสีเทาแลมโบบวกอีก 7,000 นะครับทุกคนเป็นเท่าไหร่ก็บวกเอาส่วนคันที่อยู่ด้านหลังนะ ลูกค้ามาดูรถอยากเห็นรถตัวจริงก็คือเจ้าตัว SDA สีขาวนั่นเองแต่งแม็กซิ่งนะครับ รุ่นนี้จะอยู่ 635,000 ตัวนี้ แล้วเป็นรถว่างเลยนะคันนี้โทรหานะครับก็ไม่รับสายแล้วก็ไม่โทรกลับเอ๊ะหรือว่าไปได้ที่ไหนแล้วเราก็นัดกันไว้แล้วนะว่ารถจะมาอาทิตย์นี้เดี๋ยวจะโทรบอก ไฟหน้าตาเพชรนะครับไฟหน้าตาเพชรแล้วก็ไฟตัดหมอกไม่มีให้นะรุ่นนี้ เป็นล้อกระทะสำหรับใครที่จะเปลี่ยนแม็กก็คือไม่ต้องซีเรียสอยู่แล้วเพราะว่าตัวเนี้ย ก็เรียกว่ายังไงเราก็ต้องเปลี่ยนอยู่แล้วถูกต้องไหม อีกคันหนึ่งนะครับ อีกคันหนึ่ง เป็นรถรุ่นหนึ่งที่ขายดีก็คือเจ้าตัว Mu X Elegant 1,379,000 บาท ก็มีให้เลือกทั้ง 2 เครื่องยนต์นะครับ ทั้งเครื่อง 3,000 แล้วก็เครื่อง 1,900 แต่เอาจริงๆนะ ถ้าพี่ต่ายเอา 3,000 ดีกว่าไหม <laughs> ไหนๆก็เพิ่มอีกนิดเดียวเอง เผื่อไปเที่ยวไกลๆ แม็กใบพัด 16 นิ้วสีเทานะครับ ตัวนี้ สวยคุ้มค่าราคาน่าใช้ สีขาวมุกบวกเพิ่มอีก 7,000 บาทนะครับ อัตราการสิ้นเปลืองน้ำมัน 14.9 กิโลเมตรต่อลิตรนะ สต็อกลงน้อยๆน้อยมากเลย แล้วคันนี้นะครับก็จะเป็นของ FC ที่อยู่ต่างประเทศนั่นเอง ก็มีแผนจะรับวันที่ 4 เดือนหน้านะครับสำหรับเจ้าตัว V-Cross M สีเทาแลมโบคันนี้ 1,217,000 บาท ตัว M นะครับไม่ว่าจะเป็นขับ 2 หรือขับ 4 เนี่ยสเปคความปลอดภัยเนี่ยเขาจะเทียบเท่ากับเจ้าตัว Mu X เลย มันแตกต่างตรงที่ว่าเวลาที่ใช้ครูซใช่ไหมครับคันหน้าหยุดแล้ว มันหยุดตามเนี่ยถ้าเป็นเจ้าตัว V-Cross นะครับเอ้ยตัว M มันต้องเหยียบเบรกแต่ว่า Mu X ไม่ต้องนะครับก็มีตัวเบรกมือไฟฟ้าให้ อันนี้ก็จะเป็นตัว X Series X Series สีเทา Lambo ของใครเนาะ คันนี้น่าจะลงสักพักแล้ว แล้วก็สายทำเงินนะครับ มีใครอยากดูเจ้า Spark คันนี้บ้าง ตัวนี้จะเป็น Spark เกรด B นะครับ เราสังเกตได้จากว่าหน้าของเขาเนี่ยมันจะเป็นหน้าดำสปาร์คหน้าดำ ส่วนไฟหน้ามันก็จะเหมือนตัวรุ่น S ปกตินี่แหละ แล้วก็ตอนเดียวมันจะเป็นตัวล้อกระทะอยู่แล้วนะครับทุกคน ไม่ว่าจะเป็นตัวเครื่อง 3,000 หรือว่าเครื่อง 1,900 562,000 บาท ตัวนี้ ABS มีมาให้นะครับ อัตราการสิ้นเปลืองน้ำมันอยู่ 15.6 15.6 มิว 14.9 โอ้โห มัน มิวนี่ก็ประหยัดไล่ๆกับตัวนี้ เอาตัวนี้ไปใส่หลังคาเอาไหม <laughs> อีกตัวหนึ่งก็จะเป็น LDA ตัวเตี้ยนะครับ LDA ตัวเตี้ย 789,000 ตัวนี้ก็จะเป็นตัวสูงนะครับ 847,000 มีใครอยากดูตัวเตี้ยทั้ง2รุ่นนี้เทียบตัวสูงกับตัวเตี้ยเทียบกันไหม สังเกตดูนะ ไฟหน้าเนี่ยเขาจะเหมือนกันเลย เหมือนกัน เหมือนกัน แต่ว่าจะแตกต่างแค่ตัวไฟตัดหมอกนะครับ ตัวเนี้ยไฟตัดหมอกมันจะอยู่ด้านข้าง แต่ว่าไอ้ตัวเนี้ยไฟตัดหมอกจะอยู่ด้านล่างนั่นเอง คือสลับแนวกันนั่นแหละ ความสูงของตัวรถแม็กตัวเนี้ยแม็ก 17 กับแม็ก 16 ความสูงของตัวรถอ่ะเราลองกะดูก็ ไม่เท่าไหร่นะมันก็ไม่เกินกันเท่าไหร่นะ อ่ะดูด้วยสายตาว่า สูงเกินกันมากหรือน้อยเพียงใดนะครับแล้วคันหลังก็จะเป็นเจ้าตัวเกรด Z นะครับเกรด Z 97,000 บาทคันนี้ก็จะเป็นเจ้าตัว ZP นะครับ ZP อัตโนมัติคันนี้ รถใช้งาน เจ้าตัว Active 1,154,000 บาท 1,154,000 บาท โอ้ขายดีเหมือนกันนะตัวนี้นะ เมื่อเดือนที่แล้วปลายเดือนนะครับสต็อกตรงนี้รถจอดรถแน่นรถเต็มหมดเลยนะแต่ว่าปลายเดือนนี้คือโอ้โหขายกันแบบขายแบบเป็นจริงเป็นจังมาก อ่ะที่เราจะไปออกนะครับ ที่ <laughs> รถที่รอออกนะที่จะเป็นวันที่8วันที่9นะครับคันนี้จะเป็นวันที่9นะครับของ FC ที่อยู่กรุงเทพนั่นเองนะครับเป็นเจ้าตัว Cab 4 Highlander 1.9 เกรด Z เกียร์อัตโนมัตินะคันนี้ 949,000 บาท คันนี้นะครับเดี๋ยวจะไปสกลวันพรุ่งนี้เดี๋ยวพี่ต่ายต้องออกจากโชว์รูม ตีสามตีสี่ไปกับรถสไลด์เขาแต่ว่าเดี๋ยวเราจะเอารถอีกคันหนึ่งไปเอา V-Cross M เหมือนกันเอาไอ้บุญโฮมไป เดี๋ยววันนี้จะเอาไปล้าง คันนี้อยู่ลำทะเมนชัยถ้าจำไม่ผิดลำทะเมนชัยบ้านยางแถวพุทธไทยสงฆ์โซนนู้นแหละนะครับ ก็เป็นเจ้าตัว Cab 4 1.9 X Series Speed นั่นเองก็จะรับวันที่9วันที่9ทั้งหมดเลย8 9 9ฝากจอดคันนี้ฝากจอด เมื่อคืนนอนไม่หลับเลยจะเสียตังค์ <laughs> โอ้ย เราก็ขับของเรามาดีๆนะ เนาะใครขับมอเตอร์ไซค์ก็ระวังหน่อยดิเห็นว่ารถตัวเองไม่เป็นไรก็ไปเฮ้ยชนแล้วก็ไปเลยนะเขาไม่ได้นั่นเลยนะจะบอกว่าเฮ้ยเขาไม่เป็นไรมันไม่ได้หรอกมันกระแทกขนาดนั้นน่ะ ไอ้กระจกมอเตอร์ไซค์อ่ะมันเกี่ยว โอเคเดี๋ยวไปเตรียมรถให้ลูกค้าก่อนขอให้ FC ทุกท่านสุขภาพร่างกายแข็งแรงรวยๆเฮงๆไม่เจ็บไม่จนนะครับพบกับพี่ต่ายใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ เฮ้ยสิ่ง